โปรดเอาส้นตีนยัดปากให้ผมทีก็รอมานานแรมปี
โอเคครับ วันนี้เราจะมาดูคลิปเก่านะครับ ในช่อง
เอามา
Cenzgod ซึ่งเอ่อช่องนี้นะครับ ผมบอกไว้เลยเป็นช่องในตำนานนะครับ ของเรานะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ ช่องนี้นะครับ คือเราทำตั้งแต่เราอยู่ป สี่ป ห้า ใช่ไหม
ใช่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 
มาดูกันนะ กดวิดีโอ มาดูกัน เป็นยังไง นี่ครับท่านผู้ชมครับ มันเป็นอย่างนี้ครับ
ไปเลื่อนดูไอ้คลิป ไอ้ซอมบี้ ซอมบี้ไอ้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูพาไปดูความผิดพลาดของผมนะ
อะไรวะ
ไหนวะ ซอมบี้กู
เออมันซอมบี้ซอมบี้ไหนวะ
The Going Dead
มันชื่อคลิปอะไรเออ The Going Dead อะ
Going Dead The Going Dead Copy the
เออ ลงเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา
The Walking Dead
เลื่อนลงมา
นี่ไงนี่ไง
The Going Dead อะ อี พี หนึ่งนะ
นี่ครับนี่ครับ
It by Kind Master
มันเลิกอัดอีกแล้วอะ
อ่ะ
นี่ฮะ นะสมัยนั้นคืออยากทำหนังสั้นที่มันเป็น หนังเท่ๆแต่มันไม่เท่ฮะมันดู
<laughs>
นะฮะ
แต่มันน่าจะมีจริงนะถ้าฉีดวัคซีน มั่วไอ้พวกมั่ว ฉันได้ยิน มันเสียงรอยเท้า ขย้ำอยู่แถวๆนั้น หลอนว่ะ
มีการด้นสดมีการด้นสด ไอ้นี่ไอ้เก้าไอ้มิกนะฮะไอ้จอมนะฮะแล้วก็อ่าจอมยุทธอาเก้าจอมมีเนี่ยมีซ้ำมีซ้ำฮะมีซ้ำฮะ
มีซ้ำด้วยมีซ้ำด้วยมีซ้ำด้วย
มีซ้ำฮะ ไม่ได้ตัดออกครับสมัยนั้นนี่ก็เปิดจากโทรศัพท์เพื่อนนะฮะโทรศัพท์ไปอยู่นั้นเนี่ยนะเปิดใส่ไมค์นะฮะแล้วก็
เออใช่ใช่
อ๋อ
แล้วก็ตัดไปยังเออ หนังไทย
อยู่ก็ตัดมาเฉยเลยซอมบี้หายไปไหนไม่รู้ เนี่ยไม่มีไมค์ตอนนั้นความจริงมีแต่ไม่ได้เอาไปนะฮะโรงเรียนนะฮะ ดูสถานที่ก็ถ่ายตรงเนี้ยทุกคลิปเลยทุกคลิปต้องถ่ายตรงเนี้ยบอกเลย
แล้วก็เป็นเป็นโรงเรียนเป็นโรงเรียนเก่าครับตอนนี้ก็ เออ ตึงตึง เสียงออด
เนี่ยซอมบี้มีประสาทสัมผัสเดี๋ยวผมพาไปดูความผิดพลาดของผม อยู่ไหนวะ นี่ไงนี่ไง
นี่ไง
นี่เดี๋ยวดูเริ่มต้นเลย
<laughs> ซอมบี้ลื่นน้ำ
นี่ฮะ ซอมบี้ลื่นลื่นจริงๆอันนี้คือลื่นจริงๆนะครับ
<laughs> ลื่นลื่น ซอมบี้ลื่น
เนี่ยเนี่ยคือผมเองนะฮะเนี่ย ไอ้เหี้ยอ้วนเนี่ยของผมเอง
เอ่ออันนี้เป็นอยู่อยู่โรงเรียนเก่านะครับตอนนี้ก็
เนี่ยไอ้นี่ก็ยิงอะไรของมันไม่รู้
แยกย้ายกันเป็นที่เรียบร้อย
ดู
อ่ะ
ผมตัดไปล้มก่อนเนี่ยเดี๋ยว <laughs> แล้วดูไป replay ด้วยการอัดอัดจาก KineMaster ซอมบี้ล้มตายนะไอ้ก้าวบอก ตูมนี่ไงเรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะเรียบร้อย ตอนนั้นก็เก็บอาการไปหน่อยฮะ
ไออันนี้เป็นโรงเรียนเก่านะครับเพราะตอนนี้ก็แยกย้ายกันที่เรียบร้อยแล้ว
อ่ะเขียนว่าฟักเลย
ใช่ไหม
ฮะ
ตอนนี้ไอ้ก็นี่เป็นโรงเรียนฉากโรงเรียนเก่าเพราะตอนนี้ก็แยกย้ายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ย้ายทุกคนเลยเหลือไอ้จอมยุทธคนเดียวนะฮะตอนนี้
ไอ้ไอ้
ถ่ายหนังยัง
นัก
<laughs> เพื่ออะไรถ่าย
นักนักแสดงตอนนี้ข้าเจ้าก็ย้ายกันหมดแล้วนะ
เนี่ย เสียงครูเข้านะฮะเสียงครูเข้า
เดี๋ยวครูเข้าอ๋อไอ้ครูครูหงอ่ะ ใช่ไหม
อืม
หง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูฉากจบ ฉากจบเป็นยังไง คัดคัดดินนะคัดเมื่อกี้คัดอ่ะ
คัด
เนี่ยฉากจบ
คัด
โดนฉีดวัคซีนนะกลายเป็นเอ่อเนี่ย โดนฉีดวัคซีนกลายเป็น เอ่อคนธรรมดานะแล้วก็กลายเป็นซอมบี้เหมือนเดิม เนี่ยนอนทำไมไม่รู้ ยังเอ๋ยตอนนั้น อะไรของมันวะ
ไอ้ไม่คือไอ้ตอนแรกตอนถ่ายคลิปตอนเด็กนะ ก็ไม่ได้คิดอะไรว่าพี่ข้าเจ้าจะดู
คำสั่งด้านนี้ฮะก็คือคัด
ตอนโตขึ้นแล้ว เออ ตอนโตขึ้นแล้วเรากลับมาดูคลิปมือแบบ
ตอนเด็กๆคิดว่าเท่มากเลยนะเว้ยมีคลิปของตัวเอง
ทำ ใช่ใช่จริงๆตอนเด็กนี่ว่าที่ ตอนโตมาอะไรวะ
เนี่ยตายหมดฮะจังหวะนี้ดูดูฉากจบฮะ ผมไปเต้นอะไรไม่รู้ของมัน
อันนี้ซาวซาวซาวเอฟเฟกต์ก็เอามาจากโทรศัพท์ผมนะ
เนี่ยเปิดไมค์กอกเนี่ยเนี่ยฮะ
เปิดไว้ก่อน
อะไรครับเต้นครับ
อะไรวะ
เอาเอาไม่ตายเฉยเลย จะสร้าง อี พี หนึ่งมาทำไมเมื่อมันจบใน อี พี หนึ่งแล้วนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยฉากจบเห็นหมาไหมฮะหมาตรงเนี้ยครับ หมาผมเอง สังเกตหมา ที่มันจะมากอดผมนะเรียบร้อย ไม่มีอะไรเลย
อ่า มี อี พี หนึ่งตอนแรกก็คิดว่าจะทำเป็น อี พี สองต่อนะครับแต่ว่า
ขี้เกียจ
มันไม่ได้ทำ
ขี้เกียจทำ
ไปดู
เพราะว่านักแสดงมีคนเดิมไม่มีใครมาสมัครนะฮะ
หนังบู๊ก็โปก ไม่มีเลย หนังบู๊ก็โปก
หนังบูกระโปง
เจ้าปรมาจารย์กังฟู
ปรมาจารย์กังฟูอ๋อ อันนี้ก๊อปปี้ยิปมันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคือ เหมือนก๊อปปี้เหมือนไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์คือผมพยายามก๊อปปี้ยิปมันนะ
เรา เรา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 พยายามจะก๊อปปี้นะ เราพยายามจะก๊อปปี้นะครับแต่ว่ามันไม่เหมือน
แต่ผมเปลี่ยนวิกวิกเตอร์เป็นยิปมัน วิกเตอร์
ไอ้
วิกเตอร์นะฮะ ปรมาจารย์มวย เตอร์เซน
ตื้อ
เซอร์เตนเซอร์เตน
ตื่นเต้น
คือผลจากชื่อผมเซนเตอร์ก็เซอร์เตนไง
เราพวกเราพยายามจะก๊อป
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้อะไร
อะไร
อ้อ
อะไร
อ้ออ้อ มีตัวอย่างแล้วนะเขียนตัวอย่างมาก่อนเลยนะเดี๋ยวพาดูตัวอย่างก่อนดีกว่า
เออเราเรา
ตัวอย่างก็คืออัดมาจากอันนั้นแหละ
ตัวนั้นเราก็พยายามจะก๊อปนะแต่ว่า
เอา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  หมุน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 เอาเน้นเน้นเน้นเอาเอาไปแล้วเน็ตกู
อ๋อเน็ต อ่ามาแล้ว
เอาเลิกอะไรกัน
เลิกอ่ะไอ้ค่อยตัดเอา
เนี่ยตัวอย่างครับดู เสียงอั้นมากฮะตอนนั้นฮะ เอ็กเสียงก็มันหลูเห็นไหม
ซีรีส์หนัง
ไอมาเตอร์ฮะร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัดจบมาเนี่ย
การเป็นเป็นเป็นการตัดต่อที่เนียนมากเลย
ชนะไป โดนตบไปทีนะครับ
<laughs>
ไอ้ก้าวโดนตบตัวอย่างนี่โดยตัวอย่างนะถ้าอยากดูจริงก็มาดูเองนะผมไม่เปิดให้ดูนะ
เออดูดูดูเด็กเด็กข้างล่างก็เจ้ามองเราทำทำอะไรวะ
เอ้าแล้วเมื่อกี้ใช้เอ่อปากกาเขียนเอาแล้วนะเมื่อกี้
โอ้โหช้างช้าง ช้าง
ช้างใหญ่ช้างใหญ่ประจำโรงเรียน
ตอนนี้เขาก็ย้ายไปเรียบร้อยแล้วไม่ได้อยู่โรงเรียนเก่าแล้ว ผมก็ไม่อยู่ กัน คนอัดก็ไม่ได้อยู่ หลุกไม่ได้อยู่
แล้วก็จบเรื่องในการ วิกเตอร์ปรมาจารย์มวยเสือเต็น
ใครอยากดู
ตึงดึง
ใครอยากดูเวอร์ชันเต็มก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ
ครับครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ มาดูอะไรอีก
อืมหนังบูกระโปกไหม
เฮ้ยนี่ไงคอฟมิตี้ไง
เออดูก็ได้แล้วแต่ ไอ้ที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งกับไอ้เซนอีกเซนเหรอ ใช่ไหม
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่หนึ่งหนึ่งกับซิกเซน
ตอนนี้ intro นี้คิดว่าเท่มากเลยนะตอนนั้นนะ
แล้วมันช่วงนั้นมันมันเท่จริงแบบมันเรายังไม่รู้วิธีทำ
ทำอะไรเลย
ใช่
intro ฟรีนะไปโหลด YouTube มา
ตอนนี้เราก็ได้เรียนรู้วิชาทำ intro มาแล้ว
ซิกเซนน้อยนะน้องชายผมเองฮะ
เร็ว
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เสียงแฮบแฮมนะตอนนั้น
น่าจะเมจิก เงียบ
เฮ้ย
เอาละ
โอ้โห
เอาเลยครับแล้วก็จะไอ้นั่นนะครับ
อะไร
รับของไหม
รับทำไม
อยากรับทำไม
เขาเขามารับ อะไรอะไรเขาจะมารับ
หาเหรอ เอาละ
หาเรื่องเด็ก
สร้างอันนี้ก่อนนิดนึง
เอายัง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 
หาเรื่องเด็ก
นี่แหละเอานี้แหละ
เอาหรือยังเดี๋ยวก็เปลี่ยน
ดู
เออ
ปืนไป
คิดถึงไอ้ Call of Duty สมัยก่อน
เดี๋ยวผมมันสองว่ามีคนขอมานะครับผม
อืมสมัย
ตอนที่
จากทางไลน์ของผม
ก่อนแบบ
ปืนปืนที่มัน
นะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นไลน์มาให้ตรงมุม
มันยังของแต่งไม่เยอะ
มุมล่างนะครับผม
ไม่มีลายให้เขาอ่ะ
ตอนนี้ก็แบบอื้อหือ
เอาละดิผมขึ้นให้แล้วนะครับไปขอได้นะครับผม
ลายเก่าผมนะเนี่ย
นะครับ
หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี่แหละ
ไอ้
เขาไม่มีลาย
นะครับ
ไปขอ
เร็วๆเข้า
เอาไปตอนนี้นะครับไปขอ
เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนปืนแป๊บหนึ่งนะครับ
เชิญมาเชิญมา
มัน ไม่มีใครตอบหรอกครับ
เขากดสร้างห้องเลยนะ
เพราะว่า
ใช่
เครื่องก็พังแล้วไอ้เครื่องนั้น
เออเครื่องพังแล้วหายเลยหายเลยไม่ได้พัง
ลืมแล้ว กดตรงไหนเขาลืม
มีคนขอให้ผมใช้ไทยยี่ห้าด้วยนะครับ
หายเลย
คืออะไร
ปืนไง
ปืนอะไร
ก็ปืนไทยยี่ห้า
มั่วหรือเปล่าไม่มี
เดี๋ยวผมสร้างห้องเองนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเชิญมานะครับ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมวะไม่จะมีอะไร
เดี๋ยวเฮียสร้างห้องตรงไหนนี่
เออกูไม่รู้ว่าสร้างห้องเลย
นะครับนี่ครับเข้ามาสร้างห้อง
เชิญดิ
นี่คือไมค์เรานะฮะไม
เออ
เรียบร้อยเชิญแล้ว
ค์เสียงโคตรดังเลยฮะ
ใครใครเชิญมาวะ
ปิดไว้ฮะ
ใครไม่รู้เรื่อง
ไม่โฆษณานะฮะ
เอาละครับ เดี๋ยว
เด็กกระโปรงเชิญมา
ไมค์ดีจริงๆฮะ
ต้อง โอเคเอาละพร้อมยัง
เอาเอาด่านไหนเนี่ยเอาด่าน
สแคปยาด
โฆษณาหน่อย
เอาไม่ชอบเอาด่านอย่างนั้นนะ
คิวเฮา
เออก็คิวเฮา
ต้องดาวดาวน์โหลดก่อนเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปก่อนนะครับ
นี่
ปรับ
เอาละครับตอนเราเสร็จแล้วครับผม
<laughs> อันเนี้ยคลิปเนี้ยกูขี้เกียจตัดมากเลยเว้ยกูก็เลยเอ่อ
นี่
ไหนนะ
ปล่อยแม่งเลยใส่แค่ดนตรี
ด่านคิวเฮา
เอาละ
ยืนยันเอาเลย
อะไรมันก็เริ่มไม่ได้
นี่รหัสพลพัฒน์มาทิโตเนี่ย
เริ่มได้แล้ว
เขาโหลดอยู่เมื่อกี้
เอา
เขาโหลดด้วย
ถ้าใครอยากให้ผมเอ่อทัวร์โรงเรียนเก่าเอ้ยทัวร์โรงเรียนใหม่ผมเนี่ย
อ๋อ มึงอยู่นี่เหรอ
ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมว่าหรือว่ากดไลค์ฮะถ้ากดไลค์คลิปคลิป
มึงจะรอดเหรอ
มีโบนะอยู่ไหน
นี้ครับ ถึงเท่าไหร่เดี๋ยววะตา
มันป้องกันคือระเบิดนะเว้ย
อ่า
อ้ายระเบิดระเบิด
ขอประมาณสักยี่สิบอ่ะ
ปาระเบิด แม่งไม่ถึง
ขอสักยี่สิบ
น้อยไปขอยี่ห้ายี่
อ้าตาย
อะไรอ่ะ
ห้ายี่ห้า
ร้อยยี่สิบโอ
ไม่เปลี่ยนมันไม่ให้เขาเปลี่ยนปืนไม่เปลี่ยน
ยี่ห้าแค่ยี่ห้า
ถึงเหรอ
ไหนเจ๊ก็ไปโหลด
เท่านั้นฮะ
อ่ะยี่ห้ายี่ห้าโอเค
เตาสิโหลดเตาไปการการฆ่าแต่มึง
กูอยู่ไหนเนี่ย
แค่เกินเกินยี่สิบอะพอ
อยู่ที่ไหนก็ได้
ผมรีวิว
กระโดด
ก็ไม่ขอตังใครตายแล้ว
โรงเรียนใหม่เลย
เนี่ยมันอยู่ข้างๆกูกูไม่เห็นไอ้ไอ้สัตว์ตุ้ม
ตายตายมึงต้องตายมึงต้องตายมึงต้องตายไม่ตาย
โอ้ช็อตกันเอง
ตอนนั้นนี่โคตรกากเลย
กระโดดจู้จู้จัก
แต่ก็โหดกว่าตอนเนี้ย
ไอ้ที่โกงนึกว่ามึงจะตายซะอีก
โอ้แล้วกูจะขึ้นไปยังไง
แต่เฮียโอนในลิมไม่ได้ครึ่งเลย
เอาละครับก็มาต่อกันนะครับ
ไอ้แต่ก่อนเกมเนี้ยมันยังมันยังไม่มีโฮเกอร์ไง
ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าใครจะชนะในเกมนี้ไปนะครับผมโอ้ยโอ้ยเฮียติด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 
เออถ้ามีสมัยสมัยเนี้ยมันมีโฮเกอร์จริงๆแบบทะลุทะลวงทุกอย่าง
ตุ๊บตรึบตุ๊บตรึ
น้องผม
บ
เอามันอยู่ไหน
มันเข้ามาครับทุกคน
โอ้ยเฮียไม่ทัน
วิ่งไม่ทัน
ฮะ มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย
ผมวิ่งไม่ทันโอ้
มานี่มานี่ นี่ฮะน้องผมนะฮะจำหน้าไว้ดีๆฮะไปเจอมันเดินตลาดตบมันด้วยนะฮะไปเข้าไป
ตุ่ม บีดตุ่มไอ้เหี้ยยิงไม่ได้กูไม่น่าแช่ตีเลย
ไป
มันตีอะไรไฟฟ้าช็อตช็อตช็อต
ฆ่ามึงฆ่ากูได้นะมึงอย่าฆ่าเขาได้อีกเลยกูขอละ
เอาเดินไปอีกแล้วทำอะไรหนาวะ
ตึ๊บ
ขอชักกระสุนตุ้ม
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บจุกแม่งเลยจุกจุก
อย่าหลบดีพี่อย่าหลบ
จุ
ผมเปิดตัวน้องสาวครั้งแรกเลยเนี่ยมีคลิป TikTok ใช่ไหม
กไอ้เหี้ยฝีมือกูตก
มี TikTok ใช่ไหมพูดบ้างดิ
น้อย หาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์เรื่อง TikTok ก่อน
ทำไม
มามา มานี่ดิ
เรื่อง
พับโปรโมทโปรโมท
เดี๋ยวกูโปรโมทให้
โห
TikTok อะไร
อ่า
เดี๋ยวทิ้งลิงก์
ซอฟเองงับ
ฮะ
ซอฟเองงับ
ซอฟเองงับอะไรของมันไม่รู้นะฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ทิ้งลิงก์ให้
เอาเอาแล้วทิ้งลิงก์เอา
โอเคนะฮะ
อ่าอ่าชื่อก็ชื่อเซนเตอร์นะ
ไปกดติดตามให้ด้วย
ไอ ดี เซนเตอร์
แอดแอดหรือว่า ไอ ดี
แอดแอดไอแอดเซนเตอร์
เออแอดเซนเตอร์นะฮะอืมนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้เดี๋ยวให้มันส่งส่ง TikTok มันมานะฮะในเอ่ออีกในไลน์ผมเดี๋ยวผมโปรโมทให้นะฮะ โอเค ปิดประตูดีๆปิดที่ไม่สนิทเอ้าปิดไม่สนิทอีกแป๊บหนึ่ง ปิด โดนไล่ไปออกข้างนอกแล้วผมไล่ไปแล้ว มันออกข้างนอกแล้วมันอะ มามาต่อกัน
ไม่หาย กูไม่ตั้งใจนะ กูไม่ตั้งใจนะ
มาดูต่อกันนะฮะ
มันแหลกขนาดนี้วะเนี่ยเกมกูเนี่ยโอ้โห
หาเลือดเหลือนิดเดียว
ไม่ไหวเลยครับผมไม่ได้แม่งเลย
ใครอยากให้ผมเล่นนะครับต่อก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปเอ่อ
มันเล่นหมดครับ
cast Minecraft นะครับหรือว่าจะเป็น
ไอ้บวย
Roblox นะครับ
ขอไว้ด้วยครับแต่ผมก็ไม่
ไอ้ถ้าคลิปนี้ถ้าคลิปนี้ถึงสามสิบไลค์นะครับผมจะหนึ่งหนึ่งกับ Cenzgod Call of Duty
เข้ามาขอคลิปใหม่นะครับ
Call of Duty นะฮะผมจะเอาก็ได้หนึ่งไปแล้วดิ
อยู่ไหนครับ ผมคือโมเมก
ตุยเออ
แต่แต่ไม่ได้ลงใช่ไหมใช่ไหม
ละผมกลับมากลับมาใช้ไทยยี่ห้าด้วยกันเยี่ยมเทส
ลง
อ่ะ
ไหน
หรือว่ายังไม่ลงวะ
ทำไมไม่เห็นวะ
มึงอยู่ไหนมึงอยู่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ยังยัง
ไหน
อืม
ถ้าใครอยากเห็นผมหนึ่งหนึ่งก็อยู่
เอาไว้ถ่ายก็ได้
มึงอยู่ไหนเฮ้ย
นานนะฮะ คอมเมนต์ไว้เลยคอมเมนต์ไว้เลย
ไม่เห็นมึง ขี้โกงอ่ะขี้โกง
เอาไปไว้
คลิปนี้ถึงยี่สิบเกินยี่สิบไลค์เนี่ยผมก็จะ
อันนี้ผมไม่ได้เล่นจริงนะครับ ว่า
ทำเหมือนกันนะฮะ รอดู
ใครคือโมซาร่ากูยังไม่รู้เลย
ไอ้เหี้ยมึงกล้ายิงกูเหรอได้
ก็ยิง
เอาเอานี่หน้าจอสลับ
ไม่น่าเดินเลยตาม
อีกลับหัว
ปุ๊บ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 
ไม่อยู่ที่ลึกลับอยู่ที่
ไปดูคลิปอื่นบ้าง เอ่อ หรือว่าใครอยากเห็นผม cast อาร์ วี ก็บอกมาได้นะครับผม ผมจะ cast หนักๆเลย เปสก็ได้เอ่อ Dream League ก็ได้นะครับ เกมฟุตบอลได้หมดนะฮะ
ได้หมด
อ่า
ไม่มีอะไรดูแล้ว
ผมตอนนี้ผมไม่มีคอนเทนต์ลงนะฮะไม่มีอะไรดูแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซีตะคุยอามูลกีอะไรกระปุยให้ผมด้วยนะครับ
เธอจะบอกโลมาก็ได้เธอจะบอก
สำหรับคลิปนี้
แล้วก็รีบ
แมวก็ได้เธอจะบอกไก่ก็ได้
ก็รีไปโกยสเวดูคุ
เธอจะบอกเสือก็ได้เธอจะบอกสิงโตก็ได้
ผมมี TikTok นะนะ TikTok กูชื่ออะไรวะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไป
เธอจะบอก
ผมลืม TikTok
ลืม
หมี
ผม
ไปแล้ว
ก็ได้
นะครับ
เธอจะบอกควายก็ได้เธอจะบอกปลาก็ได้เธอจะบอกงูเห่าก็ได้
ผมมีอยู่ ผมไม่ได้ทำเองด้วยโอเคครับ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย
เธอจะบอกกุ้งก็ได้ เธอจะบอกจระเข้ก็ได้ เธอจะบอกช้างก็ได้ เธอจะบอกจิงโจ้ก็ได้ เธอจะบอกยีราฟก็ได้ เธอจะบอกเพนกวินก็ได้ เธอจะบอกแมวน้ำก็ได้ เธอจะบอกกิ้งก่า